ศาสนาและความเชื่อนะครับ แล้วก็ได้มีการก่อสร้าง ศาสนสถานขึ้นตรงนี้นะครับเป็น ในฐานะที่พื้นที่ตรงนี้เป็น พื้นที่ที่มีอาณาบริเวณที่เรียกว่า setting ที่มันเหมาะสมกับ ในเรื่องการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่อยู่สูงสุดนะครับ ของพื้นที่ ซึ่งเราพบตัวอย่างแบบนี้ในหลาย ๆ แห่งในประเทศไทย นะครับ โดยเฉพาะในภาคใต้ก็จะมีที่สุราษฎร์ธานี ที่อำเภอ พุนพินนะครับ อำเภอ แถว ที่อำเภอพุนพินยังมี2ที่นะครับ แล้วก็ที่อำเภอสิชลที่นครศรีธรรมราช เนี่ยใครมาจากนครศรีธรรมราชนะครับจะคุ้นเคยอยู่ ซึ่งในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีลักษณะของความเชื่ออาจจะคล้ายกันหรืออาจจะแตกต่างกันนะครับ ในบางแห่งก็จะเป็นศาสนสถานในสายวนิกายครับในบางแห่งก็อาจจะเป็น พุทธศาสนามหายานนะฮะที่แผ่กว้างอยู่ในช่วงสมัยตั้งแต่ เมื่อประมาณ1,000 กว่าปีที่แล้ว นะครับ ทีนี้โดยตัวอาคารตรงนี้นะครับก็เป็นอาคารที่ก่อด้วยหินแล้วก็อิฐนะครับในรูปฟอร์มของสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็มีการแตก ซุ้มออกมานะฮะให้มันมีความสลับซับซ้อน แล้วก็เป็นผังที่มัน มีมุม <coughs> มีซุ้มนะครับขึ้นมาก็เป็นส่วนตกแต่งประดับ ที่น่าสนใจ สิ่งที่พิเศษสำหรับที่นี่ก็คือประการแรกนะฮะเรา พบว่ามันเป็นเรื่องของ อิทธิพลวัฒนธรรมในช่วง2ช่วงด้วยกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมอินเดียที่ชัดเจน นะครับ โดยการก่อสร้างอาคารศาสนสถานแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ทราบว่าในลัทธิความเชื่อใดนะฮะในรูปฟอร์มที่มันมีความชัดเจนว่ามันเป็นอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียก็คือชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมที่มาเป็นส่วนประดับที่เราเรียกว่าจันทรศาลา หรือเรียกว่ากุทุในภาษาทมิฬนะครับก็แปลว่ารูปจำลองหน้าต่างนะครับนี้ในรูปแบบของมันเนี่ย ก็จะเป็นส่วนประดับที่เป็นรูปวงโค้งเล็กๆที่เหมือนหน้าต่างแล้วก็มีหน้าคนโผล่มานะฮะ มีหน้าคนโผล่มานะครับเป็นลักษณะแบบพิเศษที่ปรากฏใน สมัยราชวงศ์หลังคุปตะในประเทศอินเดีย นะครับเราเจอแบบนี้ที่บริเวณเมืองเอารังกบัดในประเทศอินเดีย ภาคตะวันตกนะครับใกล้ๆกับบอมเบย์ นะฮะ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวไปเปิดแผนที่ดูกันแล้วกันนะครับก็จะเป็นรูปสลักจำลองเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับเต็มเป็นส่วนประดับตัวสถาปัตยกรรมทีนี้ในรูปแบบนี้ที่เป็นรูปกุทุหรือรูปจำลองอาคารเล็กๆเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็เป็น มีหลายเมืองหลายอาณาจักรที่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียอยู่แล้ว นะครับในพวกที่กลุ่มที่นับถือศาสนาพุทธไม่ว่าจะเป็นเถรวาทหรือมหายานอันนี้ก็แน่นอนก็รับมาจากนาลันทาบ้างจากอินเดียใต้บ้างนะครับในกลุ่มที่เป็นพราหมณ์ก็มาจากอินเดียใต้บ้างพวกทมิฬบ้าง นะฮะ <coughs> ในกลุ่มที่เป็นมุสลิมก็เดินทางมาจาก โพ้นทะเลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแผ่ขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมผ่านเครื่องเส้นทางการค้าทางทะเลซึ่งเป็นเรื่องปกติในแต่ละยุคนะครับ นี้ ในเมืองของ เมืองต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เราได้ ปรากฏนะฮะมีการค้นพบเรื่องราวของอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียในหลายๆที่ด้วยกัน โดยดูจากไอ้รูปเนี้ยเป็นรูปที่สำคัญนะครับไอ้รูปอุทุหรือรูปจำลองหน้าต่างเนี่ยหน้าต่างเล็กๆนะครับ เจอที่อู่ทองสุพรรณบุรีหนึ่งที่ นะฮะ เจอที่โคกไม้เดนนครสวรรค์หนึ่งที่ นะครับเจอที่ ประเทศเวียดนาม นะฮะอินเดียเวียดนามใต้ นะครับหนึ่งแห่ง นะครับเจอที่อาสมมหาฤาษีที่สมโบไฮกุ ในประเทศกัมพูชาหนึ่งแห่ง นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแผ่ขยายอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียเนี่ยมันก็จึงมีการทำเป็น network แล้วก็แผ่ขยายครอบคลุมไปทั่วเอเชียใต้ ดังนั้นเมื่อในรูปแบบนี้มันปรากฏอยู่ที่เนี่ยที่ สงขลาบ้านเราเนี่ยนะครับหรือภาคใต้บ้านเราเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยู่ร่วม เป็นหลักฐานที่บอกว่าเราอยู่ร่วมกับประชาคมโลก เราไม่ได้ขาดหายไปจากประชาคมโลกมาตั้งแต่สมัยพันกว่าปีที่แล้ว นะครับในปัจจุบันเราไม่ได้เกิดมาโดยโดดเดี่ยวนะฮะเรามีเพื่อนย้อนกลับไปไกลถึง 2,000-3,000 ปี นะครับไม่งั้นเราจะรู้จักศาสนาพุทธได้ไงนะฮะเราจะรู้จักศาสนา อิสลามได้ไงนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการแผ่ขยายไปทั่วโลกนะครับแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่ง ดังนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นคุณค่าความสำคัญที่บ่งชี้ว่าในพื้นที่นี้ก็เป็น พื้นที่ได้รับ ผลกระทบนะครับหรือการแพร่กระจายของประชาคมโลกมาตั้งนานแล้ว นะครับก็ควรจะต้องให้มันเป็นเครื่องหมายที่สำคัญนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาขึ้นมาก็คือในบริเวณที่ได้กั้นเชือกเอาไว้ นะฮะ ที่เราไปยืนถ่ายรูปก็คือด้าน นู้นนะครับถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆเราก็จะหล่นลงไปในจุดที่เราไปยืนถ่ายรูปเมื่อกี้นี้ นะครับก็เห็นไหมระยะทางมันใกล้ใกล้มากแล้วน้ำหนักของตัวอาคารก็ มีน้ำหนักพอสมควรมันก็จึงกดทับลงไปบนพื้นที่นี้นะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะคงสภาพนี้ไปได้แค่ไหนไปได้นานแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ทางด้านโบราณคดีซึ่ง ในเอกสารต่างๆที่ทางกรมศิลปากรเผยแพร่ไปก็น่าจะคุ้นตาหรืออาจจะเคยอาจจะเห็นนะครับถ้าเปิดดูก็ มันจะมีการบอกว่า โบราณสถานเขาน้อยนั้นนะครับมีอายุอยู่ในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ 7 นะครับหรือประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 หรือ 12 นะครับหรือประมาณ 1,400 ปีมาแล้ว นะครับ ระยะเวลา 1,400 ปีมาแล้ว คือระยะเวลาที่เราคาดว่าเป็นระยะเวลาเริ่มต้นที่ได้มีสิ่งก่อสร้างหรือมี หลักฐาน การอยู่อาศัยของคนในพื้นที่ จังหวัดสงขลา นะครับในพื้นที่นี้เช่นเดียวกับนครศรีธรรมราช นะครับเช่นเดียวกับที่ยะรังที่ปัตตานี นะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนะครับรวมไปถึง ชุมชนโบราณใน เคดา นะครับในประเทศมาเลเซียนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานที่มันสนับสนุนซึ่งกันและกัน นะครับ เรามีตรงนี้มันก็เกี่ยวข้องกับที่สิชล นะฮะที่โบราณสถานเขาคา นะครับเกี่ยวข้องกับโบราณสถานที่เขาพระนารายณ์ ที่ อำเภอพุนพิน นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับแล้วก็แหล่งโบราณคดีอื่นที่อยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไหลมาเป็นท่อ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวโดยสรุป ที่โบราณสถานเขาน้อยในจังหวัดสงขลานี้มีความเกี่ยวข้องกับ โบราณสถานหรือแหล่งโบราณคดีเมืองเก่าๆเมืองโบราณอื่นๆในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับขอบคุณครับ